ตุรกีเดินหน้ารุกคืบหนักในทางเหนือของซีเรียในเขตของเมืองอันบาบได้มีการปะทะกันกับกองกำลังของพรรคแรงงานเคอร์ดิสถาน นอกจากนี้ครับยังมีรายงานว่าทางตุรกีนั้นได้มีการปะทะกันกับกองกำลังของซีเรีย โดยเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 กันยายนที่ผ่านมา ก็เป็นกองกำลังตุรกีครับที่มีการปฏิบัติการในเขตของเมืองอันบาบทางตอนเหนือของซีเรีย ก็ได้มีการบุกเข้าไปครับในสถานที่แห่งหนึ่ง โดยทางตุรกีเนี่ยบอกว่าเป็นฐานที่มั่นของพรรคแรงงานเคอร์ดิสถานที่เข้ามาปฏิบัติการในเขตของตุรกี โดยทางตุรกีเนี่ยบอกว่าสถานที่แห่งนี้ครับมันถูกใช้ในการลักลอบขนอาวุธไปยังพื้นที่ที่ถูกยึดครองโดยกองกำลังประชาธิปไตยซีเรีย หรือว่า SDF ซึ่งกองกำลัง SDF ครับได้รับการสนับสนุนจากทางสหรัฐ ซึ่งมีฐานที่มั่นหลักๆ อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของซีเรีย โดยการบุกเข้าไปในครั้งนี้ครับก็มีการพบอาวุธ และก็กระสุนจำนวนมากที่ซ่อนอยู่ รวมไปถึงจรวดต่อต้านรถถังหรือว่า anti-tank อย่าง 566 ที่ผลิตในตุรกีอย่างน้อย 6 ลูก โดยตุรกีครับได้ส่ง anti-tank อย่าง 566 จำนวนมากให้กับกองกำลังที่ตุรกีเนี่ยสนับสนุนในซีเรีย อาวุธพวกนี้ครับส่วนใหญ่ก็พบในเขตของเกียเตอร์อิดลิบทางตะวันตกเฉียงเหนือของซีเรีย โดยเจ้า 566 ที่ผลิตในตุรกีนะครับก็ถอดแบบมาจาก M72 ของสหรัฐ แต่ถูกนำมาผลิตในบริษัทอุตสาหกรรม เครื่องกลและก็เคมีของทางตุรกี ภายใต้ใบอนุญาตก็ใช้ชื่อว่า 566 โดยมีการรายงานครับว่ากองกำลังพรรคแรงงานเคอร์ดิสถานเนี่ยได้มีการหาซื้ออาวุธในเขตของเกียเตอร์อิดลิบที่ตอนนี้ครับทางตุรกีเนี่ยยึดครองอยู่ และก็มีการส่งอาวุธเหล่านี้ครับไปให้กองกำลัง SDF และต่อมาครับอาวุธพวกนี้เนี่ยก็ถูกใช้ในการปะทะกันกับกองกำลังที่ตุรกีสนับสนุน เหมือนกับว่าอาวุธของตัวเองเนี่ยหันกลับมาทำร้ายพวกเดียวกันเองครับโดยตอนนี้ครับอาวุธบางตัวที่ตุรกีเนี่ยส่งเข้ามาสนับสนุนกองกำลังในเกียเตอร์อิดลิบมันถูกลักลอบยื่นให้มือของศัตรูของตุรกี และนอกจากนี้ครับมันถูกหันเข้าใส่ตุรกีเอง นอกจากนี้ครับในช่วงบ่ายของวันที่ 24 กันยายนเนี่ยก็มีการรายงานว่ากองทัพของตุรกี และก็รวมถึงกองกำลังที่รับการสนับสนุนจากตุรกีนั้น ได้โจมตีฐานทัพแห่งหนึ่งของกองทัพซีเรียอาหรับหรือว่า SAA ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของซีเรีย โดยการโจมตีดังกล่าวครับเกิดขึ้นใกล้กับหมู่บ้านอันทาวิละทางตะวันตกของเมืองเทลตาม ในเขตชนบททางตอนเหนือของอันฮาซากา นอกจากนี้ครับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของซีเรีย ก็เป็นพื้นที่ควบคุมของทาง SDF นะครับก็ถูกตุรกีเนี่ยโจมตีเช่นกันโดยมีการรายงานนะครับจากสำนักข่าวในท้องถิ่นได้มีการบอกว่าทางตุรกีนั้นได้ใช้ปืนใหญ่ ยิงเข้าใส่ พื้นที่ต่างๆครับ โดยทางซีเรียอาหรับหรือ SAA นะครับร่วมกับทางรัสเซียนั้นได้มีการจัดตั้งเครือข่าย แล้วก็จัดตั้งฐานในหลายๆที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของซีเรีย ก็มีการปะทะกันกับทางตุรกีอยู่ประปรายนะครับหลายครั้งตั้งแต่ปี 2019 โดยทางรัสเซียแล้วก็ซีเรียครับต้องการรักษาความปลอดภัยของทางหลวงอย่าง M4 ซึ่งเชื่อมโยงระหว่างอันฮาซากา กับลักการวมถึงอาเลปโปด้วย โดยการโจมตีในครั้งนี้ของตุรกีเนี่ยยังคงไม่ชัดเจน โดยมีรายงานว่ามีการปะทะกันระหว่างกองกำลังติดอาวุธที่ทางตุรกีสนับสนุน ก็ได้มีการปะทะกันกับทาง SDF หรือกองกำลังประชาธิปไตยซีเรียแถวๆเมืองเทลทราม นี่ก็น่าจะเป็นการยิงปืนใหญ่สนับสนุนกองกำลังที่ตุรกีสนับสนุนเอง โดยตอนนี้ครับทางตุรกีนั้นมีปฏิบัติการทางทหารที่เพิ่มมากขึ้นในซีเรีย และปฏิบัติการของตุรกีเนี่ยเริ่มมีขนาดใหญ่ขึ้นทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของซีเรีย โดยคาดว่าจะเป็นการตอบโต้กองกำลังที่ทางตะวันตกสนับสนุนให้มาก่อความวุ่นวายในเขตเกเตอร์อิดลิบนั่นเอง นี่ก็เป็นข่าวสั้นๆมานำเสนอครับหากท่านผู้ชมมีใครเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ